อุตุเตือนทั่วไทยมีฝนเพิ่มขึ้นถล่มหนัก ห้าสิบหก จังหวัดคลื่นสูง สอง เมตร กราบสวัสดีกับ เอฟ ซี สุภูสุคนครับมื้อนี้พ่อใหญ่กานต์จะ มาเตือนในส่วนของอุตุเนาะครับเนาะฟ้าฝนอีกแล้วจะมาอีกแล้วฝนวันนี้วันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เวลาที่กรมอุตุแจ้งเข้ามาคือหก หกโมงสามสิบสี่นาที อ่าที่กรมอุตุแจ้งเข้ามาเนาะครับเนาะชัดเจนขอบคุณในส่วนของกรุงเทพธุรกิจ อ่าในส่วนของสื่อ อ่าที่นำมาเสนอนะครับเนาะกับกรมอุตุนิยมวิทยานิยมวิทยาพี่น้อง เอามาเบิ่งรายละเอียดกัน นับจากนี้ไปก็ให้ระมัดระวังเด้อฮอด อ่ามื้ออื่นพุ่นละเนาะครับเนาะรายงานยี่สิบสี่ชั่วโมง ว่าฝนสิมีบ่บ้านเฮาอีสานบ้านเฮามีฝนบ่ภาคเหนือมีฝนบ่ภาคกลางมีฝนบ่โดยเฉพาะพื้นที่ที่น้ำท่วมขังเนาะครับเนาะ ฝนจะมาอีกแล้ว มาเบิ่งรายละเอียดที่อุตุเพิ่นแจ้งเข้ามาเนาะครับเนาะพยากรณ์อากาศ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้าว่ามรสุมตะวันตกเฉียงใต้กำลังปานกลางพัดปกคลุมทะเลอันดามันประเทศไทยและอ่าวไทยในขณะที่มี หย่อมความกดอากาศต่ำบริเวณอ่าวตังเกียและพายุดีเปรสชันนี่มันจะมีพายุเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าพายุบ่ได้เข้าไทยโดยตรงเนาะแต่ว่าลูกนี้มีผลกระทบกับไทย อ่าพายุดีเปรสชัน บริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางลักษณะเช่นนี้ทำให้ประเทศไทยมีฝนเพิ่มขึ้นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ นี่อีสานเฮาภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ขอให้ประชาชนบริเวณประเทศไทยระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก และฝนที่ตกสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลัน และน้ำป่าไหลหลากโดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม รวมทั้ง ให้ความให้ความระมัดระวังในการสัญจรผ่านบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองไว้ด้วย นี่อุตุเพิ่นแจ้งประกาศมาเนาะครับเนาะ อันหนึ่งหย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมบริเวณทะเลจีนใต้ตอนกลางได้ทวีกับกำลังเป็นพายุดีเปรสชันแล้วคาดว่าจะมีแนวโน้มเคลื่อนใกล้ชายฝั่งประเทศจีนตอนใต้ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมถึง หนึ่ง มิถุนายนก็คือมื้ออื่นนี่พี่น้องเอ้ย หกสิบเจ็ด หลังจากนั้นจะอ่อนกำลังลงตามลำดับส่วนพายุโซนร้อนเอวิเนียบริเวณมหาสมุทรแปซิฟิกทางตอนใต้ของประเทศญี่ปุ่นได้อ่อนกำลังลงเป็นพายุดีเปรสชันแล้วและขอให้ผู้ที่จะเดินทางไป บริเวณดังกล่าวตรวจสอบสภาพอากาศก่อนออกเดินทางไว้ด้วยก็คือประเทศญี่ปุ่นผู้ใดสิไปประเทศญี่ปุ่นก็ตรวจสอบอากาศเด้อพี่น้องเด้อ มาเบิ่งพยากรณ์อากาศสำหรับประเทศไทย ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ ถึงวันนี้ถึง ศูนย์หกจุดศูนย์ศูนย์ พรุ่งนี้ก็คือถึงหกโมงเช้าเนาะครับเนาะมื้ออื่นนี่ละเบิ่งเด้อคืนนี้จะมีฝนบ่ ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายพะเยาน่านแพร่อุตรดิตถ์ตากพิจิตรกำแพงเพชรสุโขทัยพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่าภาคอีสานเฮามีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่โอ้หลาหนาเติบเด้พี่น้องหกสิบของพื้นที่ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดเลยหนองคายบึงกาฬอุดรธานีสกลนครนครพนมกาฬสินธุ์ร้อยเอ็ด มหาสารคามมุกดาหารยโสธรอำนาจเจริญนครราชสีมาบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและอุบลราชธานีอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สามสิบสาม ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสองถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง มาดูภาคกลางภาคกลางมีฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดนครสวรรค์อุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีสุพรรณบุรี พระนครศรีอยุธยานครปฐมราชบุรีสมุทรสงสมุทรสาครและสมุทรสงคราม อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกตกและมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่งบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีฉะเชิงเทราสระแก้ว ชลบุรีระยองจันทบุรีและตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณนี้ที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ในส่วนของภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดเพชรบุรีประจวบคีรีขันธ์ชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ตั้งแต่จังหวัดสุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบของพื้นที่และมีบริเวณ และมีฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง บริเวณจังหวัดระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียสตั้งแต่จังหวัดกระบี่ขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรตั้งแต่จังหวัดตรังลงไป ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลมีคลื่นสูงมากกว่าหนึ่งเมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่าสองเมตร ในส่วนของกรุงเทพและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนองร้อยละแปดสิบของพื้นที่โอ้ฝนตกผ่า กรุงเทพพุ่นนะเนาะ และมีฝนตกหนักถึงหนักและมีฝนตกหนักบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาเซลเซียสลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว สิบถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง อ่ะก็ให้เฝ้าระมัดระวังในส่วนของ ฟ้าฝนเนาะครับเนาะเพราะว่ามันเอาแน่เอานอนบ่ได้เด้นี่ตอนนี้ อ่าตอนนี้เข้าสู่ภาวะหน้าฝนแล้วไปไสก็ให้กางร่มไปนำเอาร่มพกร่มพกหมวกพกเสื้อกันฝนไปนำเด้อ ถ้าหากว่าเฮาไปธุระเนาะครับเนาะย่านมากลับบ้านบ่ทันฝนจะตกห่ำซะก่อน แล้วคนที่ขับรถก็ให้ระมัดระวังวิสัยทัศน์ในการขับรถเนาะครับเนาะ อ่ากลางเว้นยังบ่เท่าใดแต่ว่ากลางคืนนี่ถ้าฝนตกลงมานี่หาที่หลบซะก่อนเด้อหาที่จอดซะก่อนเข้าปั๊มเข้าหยังซะก่อนเพราะว่ากลางคืนนี่ยิ่งอันตราย วิสัยทัศน์ในการมองเห็นระยะไกลมันมันบ่เห็นอีกอย่างหนึ่งขับไปแล้วเวลาเบรกมาเนี่ยทางโค้งทางโค้งถนนมันลื่นนี่พี่น้องยิ่งขึ้นเขาลงห้วยเนาะครับเนาะถนนมันลื่น เอ่อข่าวล่าสุดออกมานี่เห็นบ่ผู้แสวงบุญ รถลงพุ่นแล้วลงหน้าผาบ่โอ้ย สูญเสียชีวิตและทรัพย์สินพี่น้องเอ้ย เด้อ ติดตามข่าวแหน่เด้อ พ่อใหญ่กานต์ก็เป็นห่วง ก็ขอแสดงความเสียใจกับญาติเนาะครับเนาะ โอ้ หลายรายเลย พ่อใหญ่กานต์นี่ โอ้ เบิ่งสลดเลยพี่น้องเอ้ย อีกอย่างหนึ่งในส่วนของเกษตรกรชาวไร่ชาวนาเฮา ถ้าเฮายังถ้าเฮายังมีเวลาอยู่ ก็ยังบ่ต้องฟ้าวเด้อ เฮ็ดไร่เฮ็ดนา พ่อใหญ่กานต์ก็ยังบ่ทันได้ไถสักหม่องอยู่ ใจเย็นๆจักหน่อยหนึ่ง เพราะว่าช่วงนี้ฝนมันเร่ง ฝนมันตกหลาย เอ่อ ถ้าเฮาหว่านข้าว เฮาหว่านข้าว ถ้ามันถูกจังหวะมัน ถ้าเฮาถู ถ้าเฮาหว่านแล้วฝนมันบ่ตกห่ำ น้ำมันบ่โฮง มันก็เกิดดีดีเด้ เอ่อ ถ้าฝนตกส่ำหนึ่งนี่ก็จะเกิดดี แต่ว่าถ้าฝนตกหลายๆแล้ว น้ำมันโฮง โอ้ แบบนี้บ่ดีเด้ เอ่อ ข้าวมันเน่า ข้าวมันบ่เกิดเนาะครับเนาะ เฮ็ดให้เฮาลำบากอีกแล้วบัดนี้ ไปปั่นรอบสอง จั่งซั้นก็ต้องไปแช่ข้าวมาอีกบัดนี้ อ่า แช่ข้าวแล้วค่อยไปหว่านให้มันแตกตาขบตาเขียดซะก่อน เอ่อ ไปหว่านซ้ำอีก มันเสียข้าวปลูกเนาะครับเนาะ แล้วว่าแถวชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์ก็หลายเจ้าเรียบร้อยไปแล้ว อ่า หว่านข้าวเรียบร้อยเปิดแล้ว เบิดล่ะ อ่า เริ่มจะเบิดแล้วล่ะเนาะครับเนาะ อ่า เอา ก็ทยอยเฮ็ดกันไปเนาะครับเนาะ ทยอยเฮ็ดกันไป ถ้ามันถูกจังหวะมัน เผื่อฝนมันบ่ตกมันก็โอเคเด้ แต่ว่าเบิ่งสภาพดินแล้วมันมีความชุ่มชื้นดีอยู่ ข้าวก็จะเกิดดีอยู่ดอกเนาะครับเนาะ ถ้าฝนบ่ตกลงมาจน จนน้ำโฮงนี่มันก็บ่เสียหาย ถ้าฝนตกลงมานี่ อ่า ซุ่มเปียกดีนี่ก็มีปัญหาเรื่องหญ้าอีกละ หญ้าเกิดพร้อมข้าว ข้าวเกิดพร้อมหญ้าอีกละเนาะครับเนาะ อ่ะ ก็หวังว่าเป็นประโยชน์กับเกษตรกรชาวนาไทเฮา ก็พยายามติดตามในส่วนของ อ่า อุตุไว้เด้อพี่น้อง เพราะว่าเฮาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเนาะครับเนาะ ติดตามสถานการณ์ฟ้าฝนไปนำ เดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์ก็จะได้นำมาเสนอให้กับ เอฟ ซี สู่ผู้สู่คนเนาะว่าเป็นจั่งใด เอา คลิปหน้าพ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ